เป็นอะไร เป็นอะไร ทำไมไม่ออกไปข้างนอกอ่ะป๋า ไอ้แว่นออกไป โอ้ย เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงก่อนลูกค่อยออกนะ ก็โอ้จะออกตอนนี้อ่ะโอ้จะออกตอนนี้อ่ะ เป็นหนังก็บ่ให้โอ้ออกล่ะโอ้อยากออกอ่ะต้องมาขังโอ้นะมา โอ้บ่มากให้ขังอ่ะป๊าป๊าปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้เลย โอ้ย เห็นไหมพี่แว่นยังนั่งเฉย เอาเอาแว่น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 นี่หนังเอาแว่นแว่น แว่นจะออกหรือเปล่า แว่นจะออกหรือเปล่าลูกแว่นจะออกหรือเปล่าไม่สนใจโอ้หรอก โอ้เดี๋ยวค่อยออกลูกเดี๋ยวยาเดี๋ยวยาซึมซึมก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงอ่ะ บักโอ้มันกี่ห้องให้หยังกูยังมาห้องเลย แว่นยังมาห้องเลยเนี่ย แค่เย็นหน่อยเดียวเนี่ยมันก็ออกมาเลยโอ้โหมันจะห้องให้หยังโอ้ ปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้นะ ปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้นะ มาขังโอ้ทำไมอ่ะ <laughs> อยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันกินแล้วกินนมแล้ว นมก็กินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยาให้ยาซึมสามสิบนาที ได้ไหม โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้โอ้ต้องออกอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ต้องออกอย่างเดียวเลยอ่ะ รู้ได้ยังไงว่าโดนขังเนี่ยยายถามอ่ะ โอ้ยปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้นะ ปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้นะ ป๊าป๊าปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้นะ โอ้จะออกอ่ะ โอ้จะออกปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบ่ล่ะข้าวเดียวนึง ก็โอ้จะออกอ่ะโอ้จะออกโอ้ไม่ชอบให้ขังแบบนี้อ่ะ เว้ยโอ้มันก็ใจเย็นๆเนี่ยมึงมาหูจักบอกว่าสามสิบนาทีป้าป้าก็บอกว่าสามสิบนาทีมึงมาหูเรื่องบอกโอ้ฮะฮะ แว่นยังนั่งเฉยๆเลยอ่ะ โอ้ไม่รู้หรอกโอ้ต้องการออกอย่างเดียวเลยอ่ะ เดี๋ยวโอ้จะพูดอีสานแล้วเนอะ ไม่ปล่อยโอ้ให้เหรอ ปล่อยโอ้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ยปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยโอ้เดี๋ยวนี้เลยนะโอ้ต้องการที่จะออกนะอย่าสิมาขังโอ้แน่นี่นะโอ้บ่มักโอ้บ่ชอบ จมมาแล้ว ไอคนนั้นอ่ะไอคนที่ไม่ค่อยอยากออกเลยอ่ะ ยายช่วยโอ้นี่ยายยายยายช่วยแว่นนี่ยายแว่นอยากออกโอ้ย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 มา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 โอ้ ยายช่วยโอ้ด้วยโอ้อยากออกแล้วอ่ะโอ้อยากออกมากเลยอ่ะโอ้อยากออกแล้วอ่ะยายช่วยโอ้หน่อย ยายยายช่วยแว่นแน่แว่นอยากออกอ่ะแว่นนะอยากออกอ่ะยายโอ้ โอ้อยากออกอ่ะยายโอ้อยากออกอ่ะยาย มาขอก่อนขอมือก่อนจะให้ออกขอมือก่อน ขอมือก่อนจะให้ออกขอมือก่อนขอมือก่อนขอก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว โอ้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  โอ้ย นั่นยายช่วยแล้วน่ะยายช่วยแว่นแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้หิวน้ำอ่ะไม่ให้โอ้กินน้ำอ่ะ โอ้ ใจร้ายอ่ะไม่ให้ปล่อยให้โอ้ออกมาสักทีอ่ะ ตั้งสามสิบนาทีโอ้ก็หิวน้ำอ่ะ เมื่อกี้ก็กินแล้วก็ค่อยเข้าอยู่นะ โหทำไมแม่ได้ปอกคอใหม่สวยอ่ะ แม่แม่ที่เด็กปอกข้องามแต่แม่ใจเหรอมันขั้นบ่แม่ แว่นใช่แว่นคือขั้นบ่แม่ <laughs> มาทีนี้มามานี่นั่นถ้าปล่อยแล้วก็ไปอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวก็ไปหาน้ำ โยมา นั่น อุ้ย มันกระสอบอีหยังวะอุ้ยมันเป็นสอบอีหยังวะเนี่ยมันคือเป็นตะกัดเดียวว่าแว่นกัดเดวะฮะแว่นกัดแน่เด้อ ขอแว่นกัดแน่เด้อยายยาย ฟ้องยายเลยเด้อ ยายแว่นกัดกระสอบเลยยายจัดการเลยยาย พี่ตัง พี่ตังไปไหนมา ยายโอ้กัดแว่นกัดกระสอบแล้วมาจัดการแว่นเลยเด้อ ยายจัดการนะน่ะ ให้โอ้กัดด้วยหน่อยดิทำไมกัดคนเดียวอ่ะ ขอโอ้กัดได้ไหม ขอโอ้กัดด้วยได้ไหมอ่ะแว่น โอ้มึงยังไม่แย่งกูได้อกูกำลังมวนอยู่มึงยังไม่แย่งกูได้ ขอโอ้เล่นด้วยหน่อยสิแว่น กว่าจะได้ออกมานะแว่นเนาะ เอาเอาเอาอย่าคบกันที่ละลูก อย่าคบกันอย่าคบกันเล่นน้ำกันดีๆเบิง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  โอ้โอ้โอ้เคยเข้าไปนะ โอ้เคยเข้าไปนะ เข้าไปทำไมโอ้โอ้ แว่นเข้ามาเล่นตรงนี้เลยแว่นไม่เป็นไรอ่ะ มันเล่นได้อ่ะ โอ้ชอบมาก เอ๊ะโอ้มันแค่บอหลมโตกูวะโอ้ มันหลมโตแว่นเลยนะโอ้เด้ โอ้โอ้มึงออกมาไหมโอ้ เฮ้ยอย่ากัดลูก มันเป็นแฉบๆแต่ละป๊าป๊าตรงนี้นะมันเป็นแฉบๆตัว มันกัดแล้วมันแฉบเด้ป๊าป๊านี่มันมันหอมตัวนี้ไม่ยังบ่บ่หัว เออเออขอจะจะกัดมืออย่ากัดมือพี่แว่น เออโอ้โหโอ้โหโอ้มันเจ็บอุ้ยอุ้ย เฮ้ยแว่นแว่นขั้นเขียวป๊าป๊าเว้ยป๊าป๊าขังแว่นนะแว่นขั้นเขียวเว้ยแว่นขั้นเขียวแว่นกัดหลุดแล้ว แว่นไม่สนใจแล้ว นั่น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  เว้ยโอ้ย เว้ยมันเจ็บแล้วแว่น โอ้อุ้ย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 
โอ้ยเดี๋ยวค่อยถอด
โอ้ยเออโอ้เออ โอ้ยยายยายแว่นมันกัดเจ็บยาย ไปหาไปหายายไปหายายแว่นไปหายายไป อืมมากัดมือเนี่ยเออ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 
น้ำยาอันนี้หอมเนาะ
น้ำยาหอมมากเลยโอ้ย ไม่รู้จะเห็บชอบหรือจะเห็บหนีไม่รู้เออไปหายายไปไปหายายไป ยาย
แม่มึงจะมาตอนไหนเนี่ย
ยายป๊าป๊าขังแว่นไว้อะยาย
ฮะแม่แม่แล้วว่านจะมาตอนไหน
ยายป๊า แว่นกับโมโหกันนะยาย แม่แว่นนั่นมันมักเลาะ มันมาสนใจก็แว่นเลย
หัวก็เจอเหมือนกันเลยเนาะ
หัวจะมาว่าแว่นหัวคือแม่ได้แม่หัวบางงามคือแว่นนะ แว่น แว่นงามบ่ยาย ยายแว่นงามบ่
ตาน่ะนะ ตาข้างล่างสองชั้นเนาะมัน
เอาเอา มีเด็กดื้อแล้วหนึ่งคน
แหม
โอ้ย อีโอเอ้ย ตรงนี้มันเป็นยังไงไม่รู้มันน่ากัดมากเลยนั่นนั่นนั่นลอยลงเท้าเขาอีกแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เฮ้ยเกือบคู่นี่นะมันเป็นแฉบๆเมื่อวานเนี่ยกัดอยู่
แม่เห็นมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตั้งหลายรอบ
เกือบคู่นี่นะมันที่แฉบๆที่เมื่อวานเนี่ยนะนะ แว่นน่ะมากเลยล่ะ แว่นน่ะมากเลยล่ะป๊าป๊านี่แว่นคอได้อยู่บ้านนี่เกือบคู่นี่ละคู่อื่นมาแฉบมันกัดตะคู่เดียวนี่ <laughs> ปล่อยอยู่ดิ อย่านิสัยไม่ดีนะคะ เอาไปปล่อยวัดจ้ะนะ ผู้ใดนิสัยว่าดีเดี๋ยวไปปล่อยวัดจ้ะเนาะ โอ้แม่ทำไมอ่ะปอกคอแม่ใหม่อ่ะปอกคอแม่สวยอ่ะ เออปอกคอแม่สวยอ่ะ โอ้ มันไม่เป็นไรอ่ะ เอา แว่นมักกระสอบอีกแล้ว เหมือง บอกยายมาจัดการเหมือง ยายยายแว่นก็บอกโอ้มันยำกระสอบอะยายมาจัดการมันเนี่ยนี่
แย่งหมา
โอ้มึงเจียวอย่างกับกูโอ้ โอ้มึงเห็นอย่างกู จัดการมึงได้โอ้มึงยังไม่แย่งกระสอบกูได้ มึงยังไม่แย่งกระสอบกูได้โอ้ ให้โอเล่นด้วยอ่ะโออยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวโอพูดอีสานกับแว่นได้ไหม เอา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 ละบัดนี้ มากระสอบละบัดนี้ โอ้มึงอย่ามาแย่งกูได้เราก็บอกว่ามึงอย่ามาแย่งกูได้โอ้ โอจะเล่นด้วยกับแว่น โอจะเล่นด้วยกับแว่นนะ ขอโอเล่นด้วย ฮะ ยายมาจัดการมันแน่ยาย
จัดการน้องมันกัดเลยลูก
ว้ายยายเขาขางสูคักเต็มที่เลย แหมถ้างั้นถ้างั้นแว่นจะกัดไม่ได้ยายขั้นยายบ่หามแว่นนะ โอ้โอ้ก็ชอบมากเลยเนี่ยมันเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะแว่นแว่นดึงแรงๆเลยแว่นแว่นดึงแรงๆเลยโอ้ก็จะช่วยแว่นนะ
อาบน้ำจะวิ่ง
โอ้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 มันกระดึงช่วยกูในที่ละโอ้กูกระดึงอยู่มันบ่หลุดจักเทื่อแหม่โอ้ย
ถุงมันถุงเยี่ยวใต้เตียงหน่อยต้องสองฟองอ่ะ
ใครไปฉี่ใต้เตียงบอกยายเดี๋ยวนี้รายงานตัวเลยใครไปฉี่ใต้เตียง หึ โอ้โห โอ้โห มวนถนอบัดนี้มวนถนอบัดนี้ ไม่เอาแล้วพอแล้วลูกปะ ไป เดี๋ยวข่อยค้างเจ้าไว้ในกรงอยู่เด้อ เดี๋ยวเอาไปพ่นที่นอนให้มันก่อน อืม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  เฮ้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 อย่าอย่าอย่าชูกันที่ละโฉอย่าคบกันบอกว่าจะพันคบกันนั่นน่ะ อ๋อ ก็ว่าเนอะทำโอ้ก่อนทำไมล่ะ กูไม่ได้เฮ็ดหยังมึงได้แวนโอ้ <laughs> ว่าตกตายกู มัน มันแสบเลยนี่โอ้โอ้โอ้มันกัดมากนี่บางทีโอ้มันแสบเลย เอาละบัดนี้ กัดไม่ละบัดนี้อ๋อ แม่ดิกแม่ดิกได้ปลอกคอใหม่เป็นยังไงบ้างคะแม่ดิกห้ามลอยออกจากบ้านเด้อ หัวสูงปันใดก็ลอยได้อพี่น้องโอ้ยจะเป็นพันคัก เพิ่นออกไปหาตั้งแต่ผัวทั้งนอกเนี่ย ลามไว้ปันใดก็บ่อยู่ เงาะ งั้นมาถูมาจุบกันมาจุบกับป๊าป๊าก่อนมาจุบหน่อยโอ้ยมาจุบหน่อยเร็วขอจุบหน่อยเร็ว เน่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 นี่ลูกบอลใครวะ อันแน่เอาแว่นน่ะลูกบอลแว่นเองอะป้า ลูกบอลแว่นตัวละป้าป้านี่มันลูกบอลแว่นเนี่ยแว่นมากจ้ะ แว่นมากเล่นจ้ะ แว่นแค่เดือนเดียวเด้อเพราะว่าแว่นน่ะเตะบอลเก่งนะ แว่นแค่เดือนเดียวเองเนี่ย เอาเข้ามาข้างในลูกฝนมันตก ฝนจะตกแล้วน่ะเข้ามาเร็วๆ มาลอยกินน้ำแม่เหรอ?